เคยไปเป็นวิทยากรฝึกอบรมเรื่อง PDPA ให้กับองค์กรแห่งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเดินเข้าไปสู่ห้องฝึกอบรมเนี่ย ก็จะสังเกตเห็นกองเอกสารวางกองอยู่เยอะแยะมากมาย เอกสารบางส่วนเนี่ยจะกองอยู่ข้างนอกวางเรีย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 งกันเลยนะครับ ก็ยังเห็นเอกสารเป็นตัวเป็นๆเลย แต่เอกสารส่วนหนึ่งเนี่ยจะถูกเก็บลงกล่องที่เป็นกล่องกระดาษ ใบใหญ่ ๆ เป็นอย่างดีเลยนะฮะ เข้าใจว่าก็น่าจะเอาเอกสารเนี่ยไปฝากสำหรับการจัดเก็บ หรือแม้แต่เอาไปทำลายข้างนอก ซึ่งก็จะเป็นการว่าจ้างซัพพลายเออร์ มารับเอกสารไปทำการจัดเก็บหรือทำลายนะครับ ซึ่งเชื่อว่าองค์กรท่านก็น่าจะคุ้น คนที่จะใช้บริการแบบนี้เยอะมากก็จะเป็นบัญชีของทาง HR ซึ่งจะต้องจัดการกับเอกสารจำนวนมหาศาลมากเลยนะครับ ก็มีคำถามเกิดขึ้นว่า แล้วซัพพลายเออร์ที่มารับเอกสารไปจัดเก็บหรือไปทำลายเนี่ย ถือว่าเป็น Data Processor หรือเป็นผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ของเราตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นจริงๆเนี่ย เราจะต้องทำอะไรฮะ เราจะต้องทำข้อตกลงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่า Data Processing Agreement กับเขา หรือว่าในกรณีที่ บริษัทกำหนดให้พนักงาน เช่นพนักงาน Payroll ที่อยู่ในฝ่ายบุคคลของเราเนี่ยนะครับ ไป ทำการทำลายเอกสารนั้นเอง แบบเนี้ย พนักงานจะเป็น Data Processor ด้วยหรือเปล่า อันเนี้ยก็จะกลายเป็น 2 ประเด็นเป็น 2 เรื่องเลยนะครับ ที่จะต้องมาคุยกันในวันนี้นะครับ เอากรณีแรกก่อน สำหรับซัพพลายเออร์ซึ่งเป็นบริษัทหรือเป็นบุคคลธรรมดาก็แล้วแต่ ที่เป็นผู้รับจ้างจากภายนอกมา เราทำการว่าจ้างเขาเข้ามา จัดเก็บเอกสารนะครับแพ็คเอกสารลงกล่องบรรจุนะครับ แล้วก็ไปฝากไว้ที่คลังของเขา หรือแม้แต่การไปทำลายเนี่ย อันเนี้ย เนื่องจากว่า เวลาที่ บรรดาซัพพลายเออร์ผู้รับจ้างเนี่ยนะครับ เขามาทำงานให้กับเราเนี่ย เขามาจัดเก็บเอกสาร เขามาขนส่งเอกสาร เขาไปย่อยทำลายเอกสารนะครับ โดยกรรมวิธีของเขา โดยวิธีการของเขา นะครับ ไม่ได้ทำหน้าที่ในการเก็บรวบรวม เอาไปใช้ หรือเอาข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยไปเปิดเผย ตามคำสั่งของเรา นะครับ ดังนั้น บริษัทซัพพลายเออร์เนี่ยซึ่งเขามีกรรมวิธีของเขา เขามีวิธีการดำเนินการของเขา เป็นผู้รับจ้างที่เป็น Data Controller ไม่ใช่ Data Processor ของเรา นะครับ เราก็ไม่ต้องไปทำข้อตกลงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลกับเขา อันนี้ก็เป็นกรณีแรกสำหรับคำถามที่ตั้งขึ้นนะฮะ ส่วนกรณีที่2เนี่ยก็คือ พนักงานเนี่ยเป็น Data Processor หรือไม่ อันที่จริงเรื่องนี้เราคุยกันไปแล้วนะครับว่ามันก็มี2ความเห็นเนาะ ความเห็นแรกก็บอกว่า เอ้ยพนักงานเนี่ยทำการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูล หรือทำการประมวลผลข้อมูลตามคำสั่งของผู้ควบคุมข้อมูลคือองค์กรเนี่ย ดังนั้นพนักงานก็ต้องเป็นผู้ประมวลผลข้อมูลสิ เพราะกฎหมายเขียนไว้แบบนี้นะครับ ซึ่ง ก็มีนักกฎหมายหลาย ๆ ท่าน ก็ยืนยันแนวทางมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าในทางหนึ่งเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เขาก็จะบอกไว้ชัดเจนเลยครับว่า พนักงานขององค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล แม้จะทำหน้าที่ในการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยตามคำสั่งของ ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลก็ตาม แต่ก็เป็นการทำในฐานะบทบาทของพนักงานไงดังนั้นพนักงานก็เป็นผู้แทนขององค์กร ของผู้ควบคุมข้อมูลในการดำเนินการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผย ซึ่งเรื่องนี้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเขาได้ประกาศออกมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกาปี 2563 แล้วนะครับ ซึ่งเชื่อว่าทุกท่านน่าจะจำได้ อ่ะ งั้นก็ตอบครบ 2 ประเด็นไปเรียบร้อยแล้วครับ